Wuta takar shwad.
มา ความเดิมตอนที่แล้ว
Saila takar sparcha hawinja laja.
ไซล่าได้ขอให้ทักก้าไปรวบรวมเหล่าวินจา
Sishayu tinsai shaja.
จิตวิญญาณนำเข้ามาหาทินเซ ทินเซสอนเขาเบิกเนตร
Tinsai takar spakwe haja dajai. Guarbe buha dajai.
และสอนให้เขาเป็นเจ้าป่า อย่างเท่ part ก่อนไม่มีอย่างนี้นะ <laughs> ไม่เท่อย่างนี้ เอาละครับ มาต่อกับ Far Cry Primal part ที่สาม ผมก็จะพยายามลงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะฮะ ตอนนี้ภารกิจให้เราไปที่หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านของเรา Fast Travel ไปเลย โอเค มีของไหม มีอะไรให้เก็บไหม เช็คดูก่อน เราน่าจะเก็บหมดแล้ว โอเค ไปข้างนอก เฮ้ย มีคนมาแล้วว่ะ เริ่มมีคนเข้ามาครับ คลิปก่อนนี่รวบรวมได้ประมาณ แปด คนมั้ง ว้า ตอนนี้มีหมู่บ้านนะครับ เริ่มตามเราเข้ามาแล้ว อารยะ อันนี้ทำอะไรเนี่ย ตีกลอง ไม่ว่าจะสูง ไม่น่าใช่นะ <laughs> โอเค ไปหาไซล่าครับ ภารกิจต่อไป คืออะไรกันแน่
Smarka kataka. Guar tichaskaman chlausarsh.
สัตว์ป่าตอบรับคำสั่งเจ้า
Machi winja guamarsh
อีกไม่นานเหล่าวินจาจะมาหาเจ้าป่า
hawapati pacharsh. Aish kauha damshamas.
เราต้องสร้างที่พัก บอกผู้คนว่า
Ulashwai shwaida.
มีวินจาอาศัยอยู่ที่ นี่
Winja cha tichaya.
สร้างหมู่บ้านของคุณ เราสามารถสร้างหมู่บ้านที่ปลอดภัยครับสำหรับเหล่าวินจา แล้วก็อัปเกรดกระท่อมเพื่อปลดล็อก skill แล้วก็อาวุธใหม่ๆ สามารถหาทรัพยากรได้จากดินแดนอูรุส กด H เพื่อดูข้อมูลต่างๆของหมู่บ้านนะครับ ดูทรัพยากรต่างๆ แล้วก็หากทรัพยากรพอเพียงก็สามารถอัปเกรดได้ กด H ขึ้นมาก็จะมีกระท่อมของไซลาดครับ ยังขาดหนังกวางนะ แล้วก็นี้เป็นจำนวนคนในหมู่บ้าน ตอนนี้เรามี แปด คนนะครับ ถ้าสะสมครบ ยี่สิบ คนก็จะได้ทรัพยากรอาวุธแล้วก็อาหารส่งให้เราในแต่ละวันนะ โอเค อันนี้ที่ต้องอัพนะครับ กระท่อมของไซล่าขาดหนังกวางหนึ่งอันอยู่นะ แต่ว่าเราจะไปหาทินเซก่อนที่เราเชิญมาครับ หมอผีผู้เบิกเนตรเรา เขาจะสอนให้เราเป็นเจ้าป่ายังไงล่ะ ทินเซ
Shrash, shrash.
ใช่ใช่
Pau shaugas.
พลังงานอันแกร่งกล้า
Winja yusu dijam.
ที่นี่เหมาะกับเราเวนจา
Ma samquai dausa.
แต่ขาดบางอย่างนะ
Ah,
กระท่อมศักดิ์สิทธิ์
daiwa damshi.
เพื่อรักษากาย
Krapi shayu palaka.
และจิตวิญญาณยังไงล่ะ แล้วเมื่อกี้ทำเสียงอ่อย นี่ไงของครบพอดี จัดไปฮะ ทินเซได้บ้านแล้ว เหลือแค่ไซล่า
Valsayu, Valsayu,
ดีใจใหญ่ เต้นโดดีดง
Valsayu. Takar.
เรียบร้อย อัปเกรดกระท่อมทินเซ ได้ภารกิจของทินเซแล้วก็ได้ shaman skill ด้วย แล้วอัพต่อได้ไหม ไม่พอ ของไม่มี skill มาหนึ่ง point นี่ไง Beastmaster สามารถจับเสือดาวครับ เสือจากัว เสือดาวหายากสีดำ สิงโตภูเขาแล้วก็สิงโตภูเขาหายากสีดำได้ จัดมา แล้วก็เราต้องไปล่ากวางนะครับให้กับไซล่า นี่ไง ไม่ไกลมากกวาง ไปล่ากันเลยดีกว่า เจอกวางละ ไปจัดการมันจุ๊บเอง ไล่มาเลย ไกลว่ะ ตัวนี้ดีกว่า จุ๊บเอง จุ๊บเองมีอะไร อืม โดนเฉย ทีโยนเล่นนี่อย่างแม่น พอต่อสู้นี่ไม่แม่นเอาเลย โอเค ได้เนื้อกวางมานะครับ ดอกบัว ไม่รู้ดอกบัวหรือเปล่า หยิบมา ไป เราไปเอาหนังกวางให้ไซล่าครับ ทำการสร้างบ้านของเธอกัน เสียงหมาเราคลางอย่างหลอนนะ มาแล้วจ้า ไซล่า นางเอกของเราหรือเปล่า <laughs> หนังกวางมาแล้วจ้า
Tapacham Takar.
อัปเกรด เย่ ได้แล้ว บ้านของไซล่า และเธอน่าจะดีใจมากๆ ถึงกับนั่งร้องไห้หรือเปล่า นั่ง นั่งเซ็งบ้านไม่สวย ได้ภารกิจของไซล่าครับ ได้ skill การเก็บรวบรวม ได้สูตรอาหารครับ พรางตัวทนไฟ speed boost แล้วก็ได้รางวัลในกล่องรางวัลของเรานะ โอเค เราจะเข้าไปข้างในนะ มี skill ใหม่เพิ่มเข้ามาครับ อ่า skill ของไซล่าเพิ่มการมองเห็นไม้แล้วก็หินนะ อันนี้ก็ได้นะผมว่าหักนิ้วและมันจะฮิวขึ้นหนึ่งบาร์ ไปคุยกับไซล่าครับ ข้างใน วิอะไรเนี่ย ห้องอะไรเนี่ย กว้างขวาง
Numas palhurwinja guasha.
ตอน นี้มีวินจาจำนวนมากมาหาเรา
Tidam shayauga.
พวกเขามาอยู่กับเจ้าไซล่า
Takar guasha.
พวกเขามาหาทักก้าต่างหาก
Guasha ma
พวกเขามาหา
guarpati pachash.
ทักก้าเจ้าป่ายังไงล่ะ
Tuguama parshai.
ก่อนที่เจ้าจะมา
Chawa suchauda.
ข้าหลบซ่อนในถ้ำตัวคนเดียว
No, aquí está.
ตอนนี้
Mi jan has guasha.
ข้าจะไปไหนก็ได้ข้างนอกพร้อมคนของข้า
Chaja
วันนี้
Marwa udam waika.
ข้าเจอศพ Udam
Si shao sinacha.
ข้าเอาหูมันมา
Si
และก็
warkiwa.
ค้อนของมันด้วยนะ
Ti.
เจ้ารับไป อุ๊ย ขอบคุณมาก
Udam
ข้ากลัวว่า
shayarguama waya.
Udam จะมาพรุ่งนี้
Tu sai.
ตอนนี้แหละ
Arshi tachistaha
เจ้าจะขยี้พวกมัน
malsha.
ด้วยอาวุธของพวกมันเอง เจ้าป้า โอเค ได้อาวุธใหม่นะ และพรุ่งนี้มันจะมาอย่างไวเลย หนึ่งวันผ่านไป ไวเหมือน time skip ก็มัน skip นี่ โอเค ไปคุยกับไซล่าครับ
Wenja wantar hupacha udam shanti asa.
พลานของเราคนหนึ่งพบเห็น Udam ใกล้ๆ
Wamasha waikash.
พวกมันมาเพื่อโจมตีเรา
Mawinja chimash.
แต่ละวินจ้าพร้อมสู้ มาแล้ว อุล ไออุน ไออุนจิ เฮ้ย โดนจับ ยา ไอพวกเวนจ้าอ่อนแอ ไม่ควรมีอยู่ ใส่หัวไป ไม่งั้น มึงตาย โดนเต็มเต็ม เข้าเบ้าหน้านะฮะ วิ่งเลย ฆ่าพวกมันให้หมด ยังโหดไออุนจิ Udam เยอะมากเลย
Huhasmas.
เราก็เยอะเหมือนกัน
Nu takar masi hayauda.
ทักก้า และสัตว์ของเขาจะช่วยพวกเรา เอาเลยเว้ย จะได้สู้กับ Udam Udam มาบุกแล้ว Udam มาแล้ว นั่นไง ยิงโดนด้วย โคตรแม่น มา ไอ Udam นี่แน่ไอชนเผ่ากินเนื้อไร้อารยะ ยี่ นี่โดนหมากัดเป็นไงล่ะ เฮ้ยย่า เออ ไหน ตรงนี้ อืมตายก่อนละ ไหนอีก ข้างหลัง เฮ้ย ในบ้าน มันบุกในบ้าน เดี๋ยวตรงนี้ให้เพื่อนคุ้มกันไปก่อนฮะ เราเข้าไปในบ้านก่อน มันมาในบ้านได้ไง มีรูเหรอ บ้าเอ้ย อยู่ในบ้านเราเต็มเลย ไหน นี่ไง อืมโดน นี่แน่เต็มเต็ม เอาหอกมา คืนหอกมา ไหนอีก นี่ไง นี่ไง อีกสองตัว มึง Udam เหรอไอ้นี่มันโยนพิษ บ้าเอ้ยติดพิษ พิษนะครับเราสามารถได้รับจากการโดนผึ้งต่อยงูกัดหรือสูดดมควันพิษ Udam บางตัวสามารถปาระเบิดพิษได้ พิษจะค่อยๆลดเลือดแต่ว่าจะหายไปเอง สามารถหายาแก้ได้ในโลกนะข้างนอก โยนพิษเหรออืม เป็นไงโอ้โหพิษโคตรแรงเลย แล้วเราเล่นแบบยากนะ โอ้โหโคตรเจ็บ มา ข้างนอกครับยังมีอีก มาเลย ยกขยงกันมา ไอ้พวกมนุษย์กินคน ป่าเถื่อนไร้อารยะ เฮ้ย ยาเหย ยาเหยแลกกันบ้าเอ้ยเจ็บ กินยากินยากินกินเนื้อ <laughs> พูดผิด เฮ้ย ไหน อยู่ไหน นี่ไงอืมเต็มเต็มขอคืน ไหนอีก ขวา อืมปาระเบิดพิษเหรอ โอเคหมาเราเจ็บหมาเราตาย สักครู่เดี๋ยวชุบ มาลูกจุ๊บเมง กินเนื้อซะ ไอ้นี่พิษอีกแล้ว พิษอีกแล้วเหรอ เน้นๆเข้าไป เวลามันตายก็มีพิษ ไอ้นี่ โอเคเรา จัดการ Udam ได้จนหมดนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งในการ เก็บเสบียงกลับคืนมา โอ้โหนี่มีคนเจ็บนะครับ ทั้งเจ็บทั้งตาย
Takar
สงสารจัง
Mosalwa Saja.
คนมันงกอะนะ ต้องเก็บทุกอย่าง
Masalwa Sashta
พอละ
Warpati. Udam shanti ata.
Udam อยู่ใกล้ๆไปทักก้า
Uhaya taka. Sai marwa huwanna.
ไปล่าพวกมัน
Nadus Arsh shazdarwa
ทำลายต้นไม้กระดูกของมัน
Uwinja dwaye.
ทำให้พวกมันกลัวพวกเรา
Shinagwash.
โอเค
Saiwa.
ทางนั้นนะ ไกลไหม นี่ไงไม่ไกลมาก ไม่ไกลมากเท่าไหร่มั้ง วาร์ปได้ไหม ไม่วาร์ปดีกว่าเพราะว่า อยากเดิน ไป ไปที่แคมป์ของพวก Udam นะ จัดการพวกมัน ล้างแค้น ไออุนจิ แถวนี้มีของว่ะ เดี๋ยวขอแวะแป๊บหนึ่ง เฮ้ย นี่แน่ เกือบละ เกือบกัดแล้วละ ได้เนื้อหมูมา เราขึ้นไปข้างบน ไปสำรวจนะฮะ แล้วก็อะไรแดงๆ เฮ้ย อย่า โดน ดีไว้ ได้เนื้อเยอะ โอเค ตรงนี้เหมือนเป็นแคมป์อะไรสักอย่าง มีของไหม เหมือนจะมี นี่ไง จุดไฟ เผา อ่ะ ไม่ไหม้ โอเค รอสักครู่ เย่ จะไหม้แล้วปะ โอ้โห ไม่ทันขาดคำ เสียเนื้อฟรีเลย มา ได้ไม้มา หินมา แค่เนี้ย นึกว่าจะของดี หมดแล้วมั้ง ไปฮะ ขวามือมีรอยมือนะ ต้องไปเก็บ แวะเก็บนิดนึง ดอกไม้แดง เฮ้ย มีไอ้เข้ด้วยว่ะ ต้องจัดก่อนแล้ว อืม เรียบร้อยฮะ ลงไปเก็บหนังแล้วก็เนื้อมันมา โอเค แล้วก็ข้างหน้านะครับ อ่า ได้หินมา ไม่รู้เก็บไปทำไมนะ อีกไม่ไกลมากนะ ได้เดชาแฮน รอยมือเดชา ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ <laughs> อาจจะได้ของรางวัลสักอย่าง ใกล้ถึงแล้ว เพลงอย่างระทึก ใกล้ถึงแล้วอีกหกสิบเมตร นี่ปะ เฮ้ย มาถึงแล้วเว้ย การสเตลครับ สามารถโยนหินเพื่อล่อได้โดยการกด ที กด ซี เพื่อย่องได้ จะลดเสียง หากถูกพบเห็นก็หลบตามพุ่มหญ้าได้นะฮะ โอเค เราจะค่อยย่องเข้าไป เดี๋ยวใช้นกสอดแนมก่อนครับ มา สอดแนมเจ้านก นี่ไง เราบินต่ำไปวะ นกสามารถโจมตีได้นะแต่เรายังไม่อัพ อยู่กันเต็มเลยวะสำรวจให้ทั่วนะ เพื่อความชัวร์ อย่าให้ตกหล่นนะ หมดแล้วมั้ง มันร้องอะไรวะ เห็นเราแล้วปะ น่าจะยัง อาจจะร้องปลุกใจ โวยวายอยู่ได้ โอ้โห ผมต้องขึ้นไปอ่ะหาทางขึ้นไป จัดการตัวบนก่อน นี่ไงมันอยู่ข้างบนเลย หวังว่าจะไม่เห็นนะ ถ้าสเตลแตกก็ ลุยแม่ม มา ด้านหลังไม่เห็นเว้ย ปีนต่อเลย ข้างบนนี่แหละ เฮ้ยมันเห็นหุบปากหุบปาก เรียบร้อยฮะ ไม่เห็นใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมันเห็นอะ ชิบหายละสเตลแตกฮะ งั้น จัดเลยไวเหมือนกัน ไม่ตรงไม่เตล เฮ้ย อืมโอ้โหไม่โดนบ้าเอ้ย หลบทำไมวะ มา เฮ้ยอืมโดนเฮ้ยมาใกล้ เฮ้ยอืออืออืมอืมโอ้โหจะตาย ตีแรงมากอะ แป๊บแป๊บ ให้มันเต็มนะเลือด มา พร้อม เฮ้ยนี่แน่เน้นเน้น ไหน เฮ้ยตรงนี้ ฟาดน่องฟาดน่องฟาดน่องน่องแตก ไหน ไปอีก ทางนี้ เฮ้ย เน้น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  เฮ้ย นี่แน่นี่แน่แตก โอเค ทำลาย ต้นไม้กระดูก อีกอันนึง เหมือนยังมาอีกเว้ย ยังไม่หมด โอเคครบ มันมาอีกอะ จัดการมันลูก ไปง่ำมัน ทางนี้ เรียบร้อย โอ้ยมาด้านหลังโอ้โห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 จะตายจะตายจะตายเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น แวะกินขนมแป๊บ มา หลอยเหรอครับหลอยเหรอ เรียบร้อยฮะ หมาเรา หมาเราตุยโอ้ สภาพ ขาเบี้ยว ตัวบักเฉย มาอีกไหม นี่เหรอ หมดยัง ยังไม่หมดเหรอ ไหนวะ ไม่เห็นมาสักตัวเลย เฮ้ย เรียบร้อยฮะเพื่อเราจัดการ โอเค ภารกิจเสร็จสิ้นฮะ เกิดการบาดเจ็บล้มตายนะ
Hu. Udam guanta.
เจ้า ฆ่าอุลเลี่ยงอ่ะ
Udamari.
Udam ตายแล้ว
Ul.
แต่อุน
Atikwaifa.
ยังมีชีวิต
Laiwamaya.
มันกลับไปทางเหนือ
Shaja.
วันนี้
Palhu winja marirish.
เราเสียเบญจาจำนวนมาก กรีด โมโหนะ แค้นใจ
Shaja. Halhu Udamari.
Udam จำนวนมากก็ตาย
Winja Baltasha.
วินจาแกลงขึ้น
Guaifamas.
เรายังรอด
Shaus
ข้าต้องการหู
Dawson.
ไออุนจิ
Sana kwaida shanji shai.
มันจะไม่หยุด จนกว่าวินจาทั้งหมด
Salwa winja palwa.
จะตาย
Machi.
อีกไม่นาน
Sawi Gartichi Napa.
มันจะได้เจอกับคมมีดของข้าแน่ๆเดือดวะ
Winjayi.
เพื่อวินจา หน้าเหมือนกันเลยวะสองคนนี้
Winjai.
เพื่อวินจา
Winjai.
เพื่อวินจา ความเครียดแค้นของอุล หรือผมจะเรียกมันว่าอุนจินะฮะ หน้าเหมือนขี้ โอเค วินจาที่หายไป วินจาผู้นี้จะมี skill พิเศษครับ สอนเราให้รวบรวมมาที่หมู่บ้านนะ ภารกิจต่อไปคือการตามหาวินจาที่หายไป ก็มีอยู่สามคนนะครับ เจม่านักล่า โวก้านักประดิษฐ์ และก็คาลูชนักรบ ก็ไว้ทำใน part ต่อไปแล้วกันนะ เราสามารถอัปเกรดบ้านทักก้าได้แล้ว อยู่ในถ้ำเลย บ้านใหญ่ว่ะ มา เย้ หัวหน้าเผ่า ทักก้าเจ้าป่า ดีใจกันใหญ่ โอเค ได้ skill ใหม่ ธนูใหม่ ค้อนอัปเกรด แล้วก็ระเบิดฮะ เยี่ยม เฮ้ย ได้ skill point มีอะไรใหม่บ้าง อันนี้นกสามารถโจมตีได้นะ น่าสนใจ อันนี้เพิ่มเลือดมาหนึ่งหลอดนะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะ เฮ้ย อันนี้ย่องได้ว่ะ ย่องไวขึ้น น่าสนใจมาก ไว้ stealth จะเอาอันนี้หรือเอาเลือดดีวะ เอาย่องแล้วกันผมว่าน่าจะมันกว่า เราเน้น stealth โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ย่องได้โคตรไว เหมือนเดิน อย่างไวฮะ อย่างไว โอเคครับสำหรับเกม Far Cry Primal ในวันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เราค่อยมาต่อกัน part หน้านะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Super Thanks วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Somehow we'll never change. Tonight was our prime time. Sing it louder, sing it louder.